ไปจนถึงเนื้อ ที่เขาชูวัตถุดิบหลักๆก็คือว่าเลือดเป็ดจะหนู เลือดเป็ดกินกับหม่าล่านี่คือที่สุดนะซุปหม่าล่านะแล้วก็พวกเครื่องในหมูต่างๆ
จริงไหมเนี่ย อันเนี้ยกูไม่ใช่เซียนหม่าล่าเนี่ย
จริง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 ๆฉันฉันชอบแล้วก็มีอันนี้
มึงชอบกินหม่าล่าเหรอ
ฟองเต้าหู้เนี่ยเวลาไปต้องกินกับน้ำซุปหม่าล่าน้ำจิ้ม
หม่าล่าร้านอะไรอร่อยสุด
อะไร
หม่าล่าร้านอะไรอร่อยสุด
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สูตร
กิ๋มตู่ค่ะ เนี่ยมึงลูกค้าไม่เข้าเพราะมึงเห็นเห็นกันอยู่กูพูดเลย
ฟัง ฟัง
เคี้ยแม่งไม่เป็นเลย
อ่ะน้ำจิ้มมา
น้ำจิ้มหม่าล่าก็ต้องกิ๋มตู่
ดีที่สุดเลย
ดีที่สุด
ไหนน้ำจิ้มไหน
นี่
ผิดค่ะน้ำจิ้มหม่าล่าอยู่นี่ค่ะเนี่ย มึงไม่ทำงาน
แล้วแบบ
เฮ้ยเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยถูกต้อง
โอ้โหหม่าล่าเขาแบบไม่ซ่าลิ้นดีอ่ะแบบกำลังดีอ่ะทุกคน
มึงไม่ได้หม่าล่ามันต้องซ่าลิ้น
ซ่าเกินไปก็กินไม่ได้ค่ะ
มึงไม่ได้นี่คือจุดขายของเขา